เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่สาหรับงานไทยหลอกโลจิสติกส์2025ในครั้งงานแสดงเทคโนโลยีและบริการด้านการจัดการคลังสินค้าการเคลื่อนย้ายบรรจุโหลดการขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ไอทีและอ e ีโลจิสติกที่ครบวงจรที่สุดแห่งปีที่จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะคะกระทรวงพาณิชย์และอาเซียนผู้นําด้านการจัดงานแสดงสินค้าแห่งอาเซียนที่ได้รวบรวมเอานวัตกรรมและบริการนะคะจาก415แบรนด์25ประเทศ พร้อมโซนแสดงนวัตกรรมแห่งอนาคตและสัมมนารวมกว่า16หัวข้อด้านการจัดก,การโลจิสติกส์นะคะและการค้าระหว่างประเทศดึงดูดผู้ที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์จากทุกอุตสาหกรรมทั่วเอเชียจำนวนรวมกว่า9,000รายคาดว่าจะสร้างรายได้นะคะมากกว่า600ล้านบาทโดยได้รับเกียรติจากนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมร่วมเป็นสักขีพยาในนะคะในการประกาศความร่วมมือระหว่างสมาคมชิปปิ้งแห่งประเทศไทย และ Japan Custom Broker Association นะคะรวมถึงพิธีมอบรางวาัล Best Container Line Award 2025ของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยอีกด้วยวันนี้มาเปิดงานไทยล็อกโลจิสติกส์ครั้งที่8นะครับซึ่งเป็นงานที่แสดงถึงเรียกว่าะละนวัตรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งซึ่งมีหลายรูปแบบเลยนะครับผ,ผมเรียนาง้ี้ก็แล้วกันว่าโลจิสติกส์นี่คือหัวใจของการค้าขายนะ มันเป็นเรื่องของต้นทุนนะฮะแล้ววันนี้ทางคุณวรพรซึ่งเป็นคนผู้จัดเนี่ยทางคณะกรรมการเนี่ยเขาจัดเนีทำให้เห็น้วเอาสิ่งที่เป็นทั่วโลกละเอามาเอามาให้กับคนไทยเน่ยหรือผู้ประกอบการที่มีความสนใจเนี่ยได้ไปดูเรื่องของการประกอบกิจการนะครับว่าต่อปนี้การขนส่งเนี่ยมันจะเป็นหัวใจทีส่สำคัญน,นะครับแต่ผมก็บอกนะการขนส่งเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็ประสบปัญหาหลายเรื่องไม่ว่าเรื่องของโลกร้อน เรื่องของกติกาที่เปลี่ยนไปของโลกรวมถึงเรื่องของไอ geo politics ด้วยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการก็ต้องมีเรียกว่าต้องหาเรื่องใหม่ๆมาในการที่นําไปสู่เรื่องของการค้าขายในการจะนำลดเรื่องต้นทุนอะไรต่างๆแล้วผมดูจากในงานแล้วก็เห็นมีนวัตกรรมหลายอย่างนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ลดต้นทุนและสามารถทําให้การค้าขายได้ได้สะดวกยี่ขึ้นท้ายที่สุดคือว่าผม,ผมเชื่อว่าคนไทยเนี่ย ที่เปควบคุมการทางโลจิสติกส์ก็มีความสามารถนะมีทั้งเรื่องของ warehouse mm hmm. เรื่องของอะไรต่างเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ต้นน้ํากลางน้าปลายน้ําครบทั้งระบบเลยนะครับ mm hmm. ก็อยากจะสนับสนุนนะฮะให้กับการจัดก,การครั้งนี้นะครับคูณน่ามีประโยชน์จะเชิญชวนคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่สนใจเนะ่ยมามาดูนะก็งานคงมีอีกหลายวันนะครับเริ่มจากวันนี้ไปนะครับซ,ซ,ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับกระทรวงพาณิชย์เราก็เป็นหน่วยงานหลักในการที่ร่วมในการที่จะ ขับเคลื่อนในการค้าขายกับผู้ประกอบการนะครับซึ่งโลจิสติกส์เป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญในการขนส่งนะครับเพราะนั้นเราก็ขอขอบคุณทางการจัดงานนะครับแล้วก็ทราบว่ามีผู้เข้ามาร่วมเยี่ยมชมเนี่ยรวมถึงมีเรื่องของการลงทะเบียนมาเนี่ยและขณะเดียวกันก็มีการสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายๆมิติด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาลลกรับชมรับฟังในงานที่ไบเทคที่นี่ครับคือต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าอาเซียนเนี่ยเราถือว่าเราเป็นเซ็นเตอร์นะเรามีทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอา่าวไทยนะฝั่งของทะเลรวมถึงมีชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะฮะหลายประเทศเพราะฉะนั้นพวมได้เปลี่ยนทางภูมิศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้เปรีย่ยนเพราะฉนั้นผมเชื่อว่าถ้ามีการจัดการที่ดีเนี่ยเราสามารถเป็นเซ็นเตอร์ของอาเซียนในการที่กระจายสินค้าต่างๆไปทั้งสองฝั่งมหาสมุทรได้รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านได้นี่คือความสำคัญเพราะนั้น ก็ผสมนี้ก็จะสนับสนุนการทำงานให้กับภาคผู้ประกอบการเรื่องของโลจิสติกส์นี้งานไทยหลกโลจิสติกส์ปี2025นะคะก็กลับมาผลหนึ่งนะคะเราจะจัดประจําทุกปีในเดือนสิงหาคมนะคะฉะนั้นเนี่ยในงานของเราเนี่ยก็จะมี5โปรไฟล์หลักๆด้วยกันนะคะจะมีโปรไฟล์ที่เกี่ยวกับโลจิสติกส์เซอร์วิสพร i อ e r เอร์ที่เกี่ยวกับผู้ที่ให้บริการ การขนส่งไม่ว่าจะเป็นทางรถทางรางทางเรือหรือทางอากาศนะคะมีเรื่องของ warehouse management นะคะเรื่องของ packing เรื่องของ loading นะคะเรื่องของ logistics IT แล้วก็ e-logistics นะคะแล้วก็มีเรื่องของอการจัดการบริหารโครงสร้างต่างๆนะคะที่เกี่ยวกับทางสินค้านะคะท่านั้นเนียถือได้ว่าเป็นการครบจบในงานเดียวนะคะทรานั้นเนี่ยเราไม่ได้ พูดถึงคนที่อยู่ในวงการลอิสติกสิ่านั้นนะคะแต่ว่าท่านใดที่มีการค้าขายนะคะมีการซื้อของซื้ออาจจะเป็นซื้อวัตถุดิบนะคะแล้วก็มีการส่งสินค้าสำเร็จรูปหรือส่งอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการซื้อขายตั้งแต่ระดับไซส์ S นะคะหรือเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่เลยเนี่ยได้เรียกว่างานเราเนี่ยตอบโจทย์ในทุกความต้องการนะคะฉะนั้นเชิญมาชม ดูงานได้เลยนะคะงนั้นไฮไลท์ของเราปีนี้ก็เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นในฟลอร์ของเราเนี่ยมีผู้ที่มาร่วมงานทั้งหมดเนี่ยกว่า300กว่าคู่หาด้วยกันนะคะทั้งจากในประเทศนะคะแล้วก็จากต่างประเทศนะคะถ้าเรานับเป็นแบรนด์เนี่ยมีถึงก,กว่า400กว่าแบรนด์ด้วยกันจาก25ประเทศนะคะปีนี้เนี่ยจะมีการเน้นเยอะมากในส่วนของ เอ่อกรีนโลจิส s ิกส์นะคะจะสังเกตว่ายกตัวอย่างเช่นจะมีโฟก์ลิฟที่เป็นโฟก์ลิฟที่เป็น EV นะคะทั้งหมดเลยนะคะรวมทั้งระบบต่างๆที่เป็นระบบที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนรถยนต์นะคะระบบกล้องต่างๆระบบแวร์เฮาส์ที่เป็นระบบล็อกดาวน์นะคะที่ไม่สร้างความ ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ง่ายแล้วก็เร็วต่อการทํางานนะคะทั้งนั้นเนี่ยทุกอย่างที่อยู่ในฟลอร์ของเราเนี่ยในฮอล์เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเราแทบจะทุกพูธนะคะทั้งนั้นเนี่ยอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเรื่องของอ n นโนเวชันโซนนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราเอาทั้งระบบมาให้ดูนะคะตั้งแต่ระบบ c o ร v e อร,อร์ตั้งแต่บริการ การกล่องออกมานะคะแพ็คสินค้าในกล่องปิดกล่องนะคะติดโลโก้ติดบาร์โคดนะคะแล้วก็ลงแพลเตพร้อมจัดจะเก็บในแม่ฮาวส์พร้อมจี่จะขนส่งนะคะก็จะโชว์ให้ดูว่าทั้งระบบที่เป็นออโตเมเตไม่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนี่ยในระบบเนี่ยจะทาํางานยังไงนะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดต้นทุนในการขนส่งในการจัดเก็บสินค้าในการบริหารการคลังทั้งหมดได้อย่างไรนะคะทั้งนั้นเน,นี่ยอันนี้ก็คืออีกหนึ่ง ไฮไลท์ที่อยู่บนฟลอรนะคะอีกไฮไลท์หนึ่งที่ขาดไปได้เลยก็คือเรื่องของการสัมมนานะคะเรามีสัมมนาหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกซิมโพเซียมนะคะหรือเรื่องของอสัมมนาที่เราร่วมมือกับทางโบแบงค์ ank, นะคะเรื่องของโลจิสติก่อ productivity index นะคะอันนั้นเนี่ยก็จะมาฟังกันได้ในแง่ของการเสริมความรู้เพื่อที่จะกลับไปเ,เพิ่มประสิทธิภาพของคนในการทำงาน และมีอีกสัมมนา,าย่อยๆอีกทั้ง16สัมมนาด้วยกันนะคะที่จัดโดยสมาคมสมาพันธ์ทางด้านโลจิสติกต่างๆนะดังนั้นเนี่ยครบทุกองค์ความรู้นะคะไม่ว่าจะเป็นการมาพูดคุยมาเน็ตเวิร์กนะคะมาหาซื้อสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งสป라이 h เ i น ของ warehouse แล้วก็ Logistics ์นะคะเข้าไปปรับปรุงพัฒนาการทำงานทางด้านการบริหารการคลังแล้วก็การขนส่งของบริษัทของท่านเองนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจใดๆถ้ามีการซื้อขายเนี่ยงานเราตอบโจทย์ของทุกท่านเลยนะคะก็ขอเรียนเชิญน,นะคะเรามีงาน3วันด้วยกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะวันพุทธที่20จนถึงวันศุกร์ที่22สิงหาคมนี้นะคะที่ไบเทคบางนาฮอลนะคะงานเรามีตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะมาลงทะเบียนน้างานได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็เชิญเยี่ยมชมงานได้เลยทั้งสามวันค่ะงานนี้เ,นเป็นการร่วมมือกันนะคะระหว่างบริษัท r x t r e d e x นะคะกับทางกรงส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรืเราเรียกว่า dtp นะคะานนั้นแน่นอนก็คือเมื่อมีการจัดงานร่วมจากทางภาครัฐเนี่ยก็เป็นจุดประสงค์ชัดเจนแล้วว่าธุรกิจโลจิสติกส์และการบริหารการคลังเ,เป็นธุรกิจหนึ่ง ที่ภาครัฐเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มีการส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นเนี่ยภาครัฐก็จะเป็นผู้ที่ให้ความร่วมมือในการจัดงานนี้นะคะแล้วก็ส่งเสริมผู้ที่เป็นผู้ประกอบการค้าที่เป็นแบรนด์ไทยนะคะส่วนทาง r s h e เนี่ยก็จะนำผู้ที่ประกอบ การค้าจากแบรนด์ต่ตางประเทศไม่ว่าจะบินเข้ามาออกงานหรือว่าจะมีตัวแทนอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วนะคะนั้นก็จะเป็นการโชว์ให้เห็นศักยภาพว่าเรื่องของการบริหารการคลังและการขนส่งเนี่ยเป็นเรื่องของเน็ตเวิร์กนะคะเน็ตเวิร์กทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราพูดถึงการค้าเนี่ยจะไม่อยู่ในประเทศอย่างเดียวแล้วนะคะจะขยายไปจนั้งเพื่อนบ้านในเอเชียด้วยกันหรือแม้แต่ทั่วโลกทั้งนั้นเนี่ย า aperture. ทางทางัทง้ทงภาคกาเีิยก็ได้รับให้มีนโยบายในการส่งเสริมเรื่องของโลจิสติกส์การโลจิสติกเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพราะว่าถือว่าเป็นต้นทุนหลักอันหนึ่งเลยของผู้ที่ประกอบการค้าของทุกบริษัทด้วยการสำหรับงานไทยลอกโลจิสติก2025นะคะจะมีไปถึงวันที่22สิงหาคมนี้นะหอ98ไบเทคบางนา โดยผู้ประกอบการจากทุกอุตสาหากรรมนะคะสามารถเข้าชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ไทยหลอก l o g i s t i c s .com ได้เลยนะคะ